ขอสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องของคำว่าสติกับสมาธินั้นแตกต่างกันอย่างไรนะ บางคนคือคำว่าสมาธิเนี่ยนะเป็นความเข้าใจกันผิดหลายต่อหลายคน เพราะว่าคำว่าสมาธิมันไม่สามารถที่จะคิดเอาได้นะ คนนั้นจะต้องปฏิบัติ หรือแม้แต่ว่าปฏิบัติยังไม่ถึง ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจคำว่าสมาธิได้นะ บางทีคนส่วนมากจะเข้าใจความหมายของคำว่าสมาธิคือความตั้งใจนะ คือมีความตั้งใจ จริงๆแล้วคำว่าสมาธิไม่ใช่ความตั้งใจนะ ไม่ใช่ความตั้งใจ แต่มันหมายถึงใจที่ตั้งมั่นนะ ใจที่ตั้งมั่นซึ่งเกิดขึ้นด้วยกำลังของสตินะ ใจตั้งมั่นเกิดขึ้นด้วยกำลังของสติ ซึ่งสมาธินั้นถ้าขาดสตินั้นสมาธิไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นผลนะ สตินั้นเป็นเหตุนะ สติเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกเนี่ยเราจะพูดกันบอกว่าฝึกสติใช่ไหม เราฝึกสติอย่างเช่น ฝึกดูลมหายใจเนี่ยเขาเรียกว่าอานาปานสตินะ ทุกอย่างเนี่ยจะมีแต่คำว่าสติสติหมดเลย กายคตาสติ พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ เทวตานุสติ จาคานุสติเนี่ยนะ หรือว่ามรณานุสติเนี่ยนะ กายคตาสติอย่างเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นคำว่าการฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกสตินะ เมื่อฝึกสติ เมื่อสติมีมากขึ้น สมาธิจึงจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราฝึกยังไม่ถึงเนี่ย เราไม่สามารถที่จะคิดเอาได้ว่าสมาธินั้นคืออย่างไรนะ เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่การนั่งนะ สมาธิไม่ใช่การนั่ง แต่สมาธิที่คนส่วนมากที่เข้าใจเนี่ยนะ ที่เข้าใจอย่างเช่นว่าสวดมนต์ก็เป็นสมาธิอย่างเนี้ย ซึ่งเราได้ยินหลายคนนะ คำว่าสวดมนต์ก็เป็นสมาธิ จริงๆแล้วสมาธินั่นน่ะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่สมาธิแปลว่าเราเคยสังเกตไหมว่าคนทั่วๆไปเนี่ย คนที่ฝึกปฏิบัติแล้ว หรือว่าคนที่ยังไม่เคยฝึกเนี่ย เราสังเกตไหม ดูความเป็นจริงของคนทั่วๆไป เวลากระทบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ เวลาสัมผัสกระทบสัมผัสกับสิ่งที่ไม่น่าชอบใจแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะ จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างเร็วไปหมดนะ การพูดการกระทำเร็วไปหมด นะถ้ามาในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ตอบไปในสิ่งที่ไม่ดีโต้ตอบไปในสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้ามาในสิ่งที่ดีมันก็จะโต้ตอบไปในทางสิ่งที่ดีนะสมมติว่าโดนด่ามาเนี้ยมันก็จะเกิดความโกรธอย่างรุนแรงเนี่ยก็คือมันเร็วต่อการ มันก็คือมันมีการโต้ตอบสนองได้เร็วนั่นเองนะนี่คือลักษณะของคนทั่วไปหรือถ้าโดนชมมาก็จะยิ้มก็จะชอบใจอย่างเนี้ยแต่ถ้าโดนไม่พอใจมาก็คือถ้าโดนคำพูดที่ไม่ดีมาหรือการกระทำที่ไม่ดีมาเนี่ยก็จะโกรธแล้วก็สนองตอบด้วยการพูดและการกระทำ อย่างรวดเร็วนี่คือลักษณะของคนที่ขาดอะไรเขาเรียกว่าขาดสติ ขาดความรู้ตัวใช่ไหมเขาเรียกว่าขาดสติขาดความรู้ตัวเมื่อขาดความรู้ตัวจึงไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้นะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้จึงพูดไปตามความรู้สึกและก็ทำไปตามความรู้สึก นะ นี่แหละเขาเรียกว่าขาดสตินะทีนี้เวลาเราฝึกสติเนี่ยฝึกสติอย่างสมมติว่าเราฝึกสติอยู่เป็นประจำเนี่ยฝึกสติอยู่เป็นประจำหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เดินซ้ายรู้เดินขวารู้เนี่ยทำความรู้บ่อยๆความรู้ตัวบ่อยๆทำความรู้ตัวบ่อยๆเนี่ย สติของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกขณะที่เรากำหนดเนี่ยทุกขณะที่เรากำหนดเนี่ยเขาเรียกว่าการฝึกสตินะไม่ว่าจะเดินจงกรมเขาก็เรียกว่าการฝึกสตินะดูลมหายใจเขาเรียกว่าฝึกสติทุกอย่างมันเป็นสติหมดนะเขาเรียกว่าฝึกสติหมดโดยอาศัยการเจตนาโดยอาศัยความจงใจนี่แหละ ที่จะทำให้เกิดสตินะ ทีนี้เวลาเราฝึกไปฝึกไปฝึกไปเนี่ย เพื่อให้ใจของเราได้มี ที่จดจ่อนั่นเองก็คือให้ใจของเราได้มีที่ยึดที่เกาะที่เกาะนั่นเองนะอย่างสมมติว่าลมหายใจเข้าเรากำหนดรู้ลมหายใจออกเรากำหนดรู้ไอ้ตัวที่รู้เนี่ยไอ้ตัวเจตนาเนี่ยคือตัวสตินะไอ้ตัวที่รู้เนี่ยก็คือจิต จิตมารู้อยู่ที่ลมหายใจก็คือทำให้ใจของเรามันมีหลักยึดนั่นเองนะทำให้ใจของเรามีหลักยึดนั่นเองเมื่อใจของเรามายึดจดกับอยู่ลมหายใจอยู่ใช่ไหม การตอบสนองกับสิ่งที่มากระทบเนี่ยมันจึงช้าลงนะการตอบสนองการโต้ตอบกับสิ่งที่มากระทบมันจึงช้าลง นะมันทำให้สามารถที่จะควบคุมถ้ามันช้ามันสามารถควบคุมได้ใช่ไหมถ้ามันช้ามันสามารถควบคุมได้เหมือนเราขับรถช้านั่นแหละกับขับรถเร็วนั่นแหละนะถ้าเราขับรถช้าเนี่ยเราสามารถควบคุมได้แต่ถ้าเราขับรถเร็วเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกันการที่เรามากำหนดลมหายใจเนี่ยเพื่อให้จิตของเราเนี่ยมันมีที่ยึด นะเพื่อให้มันการ รับอารมณ์อื่นมันช้าลงนั่นเองนะรับอารมณ์อื่นมันช้าลง เมื่อรับอารมณ์อื่นช้าลง ความรู้สึกของเรามันก็ช้าลงนะเมื่อความรู้สึกของเรามันช้าลง มันจึงเกิดความตั้งมั่น นะอาการที่มันตั้งมั่นที่มันไม่หวั่นไหว เมื่อมันมีสิ่งมากระทบ มันมีสิ่งมาเล้านั่นแหละ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าสมาธิมันเกิดขึ้น จิตตั้งมั่นคืออย่างนี้ ไม่ใช่การตั้งใจนะ แต่จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งนั้นเนี่ยนะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบทางตา ไม่หวั่นไหวไปสิ่งที่มากระทบทางหู อันนี้อาการนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งนะ แต่มันเป็นสภาวะจิตภายใน นะมันเป็นสภาวะจิตภายใน ซึ่ง มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ถ้าคนที่ยังไม่ฝึก หรือยังฝึกไม่ถึง แต่ถ้าฝึกถึงแล้วเนี่ยเวลากระทบกับอารมณ์แล้วเนี่ยใจของเรามัน รู้สึกเฉยๆนะกระทบแล้วมันรู้สึกเฉยๆหรือว่ามันเกิดความรู้สึกแต่เราสามารถควบคุมมันได้ เราสามารถเห็นอาการที่มันกำลังเกิดแล้วสามารถควบคุมมันได้ใจของเราไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบสิ่งที่มาเย้ายวนตรงนั้นนั่นแหละอันนี้เขาเรียกเขาว่าเป็นสมาธิเราให้เข้าใจตรงนี้เลยว่าสมาธิมันคือตรงนี้ซึ่งมันอาศัยที่สติมันเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วสามารถที่จะระงับอาการนั้นได้ ใจจึงเกิดการตั้งมั่น นะเมื่อใจเกิดการตั้งมั่นแล้วจึงไม่หวั่นไหวคำว่าใจตั้งมั่นจึงไม่ใช่เหมือนการจึงไม่ใช่การตั้งใจ นะเราคิด เราทั้งหลายที่ฝึกไม่ถึงหรือว่ายังไม่ฝึกเนี่ยเราจะคิดว่าการตั้งใจ คือเป็นสมาธิไม่ใช่นะการตั้งใจไม่ใช่สมาธิแต่ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบสิ่งที่มาเย้ายวนที่จะทำให้เราโลภที่จะทำให้เราโกรธที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญใจนี่แหละ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นสมาธิ ไม่ว่าจะมาทางตาไม่ว่าจะมาทางหูไม่ว่าจะมาทางจมูกจะมาทางลิ้นหรือมาทางความรู้สึกภายในก็ตาม นะเราสามารถที่จะเห็นอาการนั้นเราสามารถที่ยับยั้งอาการนั้นได้โดยไม่คิดไม่พูดไม่ทำตามมันนะไม่ปรุงแต่งไปกับมันเนี่ยตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นสมาธินะมันจึงไม่ใช่การนั่งนะ ทุกครั้งที่เรามีสติรู้ทันอาการที่มันกำลังเกิดเนี่ย ใจของเรามันตั้งมั่นได้นะไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนหรือว่าจะอยู่ในสถานที่ต่างๆที่มีการกระทบกระทั่งมีการอย่างยิ่งอย่างเช่นคนขับรถเนี่ยนะอย่างเช่นคนขับรถเนี่ยเราเคยเห็นไหมคนขับรถ ที่บางทีถ้าสมมติเราไปนั่งแท็กซี่หรือไปนั่งรถเมล์เนี่ยนะ กระทบนิดกระทบหน่อยเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์ใช่ไหมมันจะเกิดความรู้สึก เมื่อเกิดความรู้สึกเนี่ยสิ่งที่มันเร็วมันก็คือปากใช่ไหมนั่นแหละเนี่ยคือใจไม่เป็นสมาธิมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าจิตของเรามันเป็นสมาธิใจของเราเป็นสมาธิเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปด่านะมันจะรู้อาการของมันมันจะกลับมาดูอาการของมันมาดูอาการ หรือมาดูความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นภายในที่มันกำลัง ไม่พอใจอยู่เนี่ยมันจะกลับมาดูตรงนี้ เนี่ยถ้าคนที่ฝึกบ่อยๆนะอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลับมาดูอาการของตนเองนะมันจะไม่ไปดูคนอื่นมันจะไม่ไปมองคนอื่นเพราะมันสามารถเห็นได้ด้วยอำนาจของสตินั่นแหละ สติที่เราฝึกบ่อยๆเนี่ย สติเนี่ยมันจึงเป็นเหตุนะสติเนี่ยมันจึงเป็นเหตุไอ้ตัวที่ระลึกรู้ลมหายใจเข้าระลึกรู้ลมหายใจออกนะตัวสติเป็นตัวเจตนาเป็นตัวระลึกนะ ไอ้ตัวรู้เนี่ยก็คือตัวจิต นะจิตเนี่ยเป็นตัวรู้ตัวสติเป็นทำหน้าที่ระลึก ระลึกและจึงมีการรู้ใช่ไหมไอ้ที่ระลึกรู้ระลึกรู้ระลึกรู้เนี่ยสติเป็นทำหน้าที่ระลึก ไอ้ตัวจิตเป็นตัวรู้ระลึกรู้ระลึกรู้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ในลักษณะนี้นะ สติกับสัมปชัญญะ มันจะเกิดด้วยกันนะแล้วก็มีจิตด้วยจิตเขาเรียกว่าเพราะฉะนั้นคำว่าสติกับสัมปชัญญะเนี่ยเขาจึงเรียกว่า เป็น เจตสิกนะคำว่าเจตสิกหมายถึงอะไรแปลว่าธรรมที่เกิดร่วมกันกับจิตนะ เจตสิกเนี่ยแปลว่าธรรมที่เกิดร่วมกันกับจิตก็คือตัวสติกับสัมปชัญญะนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นขณะที่เรากำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกเนี่ย ไอตัวสติทำที่หน้าที่ระลึกสัมปชัญญะทำหน้าที่รู้กับจิตรู้ไปด้วยกันนะรู้ไปด้วยกันก็คือมันเกิดร่วมกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคำว่ารู้เนี่ยมันจึงมีรู้ตัวหนึ่งก็คือตัวสัมปชัญญะและก็รู้ตัวหนึ่งก็คือตัวจิตนะตัวที่รู้จิตก็คือตัวสัมปชัญญะนี่แหละ นะไอตัวที่รู้จิตไม่ใช่จิตไปรู้จิตนะ เนี่ยเราเคยได้ยินบ่อยๆมากเลยที่บอกจิตไปรู้จิต ใช่ไหมไอตัวจิตเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ตัวเองได้ไอตัวที่ไปรู้จิตคือตัวสัมปชัญญะ นะ จิต มันเกิดดับอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งเกิดขึ้นมา แล้วตัวที่สองเกิดขึ้นมาเพื่อจะมาดูไอตัวที่หนึ่งไปดูตัวที่สองมันไม่ใช่ นะไอตัวที่มันรู้จิตเนี่ยอย่างเช่นจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะไอตัวที่ไปรู้จิตตัวนี้คือตัวสัมปชัญญะนะ ตัวที่มันเกิดด้วยกับสติเนี่ย ตัวนี้ไปรู้จิต ไอตัวจิตเนี่ยเกิดดับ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  จึงไม่มีตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อจะรอดูตัวหนึ่งอีกไม่ใช่ นะนี่คือลักษณะไอตัวที่มันไปรู้จิตก็คือตัวสัมปชัญญะให้เข้าใจนะให้เข้าใจอย่างนี้ ตัวรู้สองตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน ไอ้ตัวรู้ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวที่ไปรู้จิตนะ เช่นจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ จิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ จิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ จิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ ไอ้นี่ตัวที่มันไปรู้จิตนี่แหละ ไอ้ตัวนี้คือสัมปชัญญะ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับจิตนะ มันเกิดขึ้นกับจิต แต่ว่ามันไม่ใช่จิตนะ มันไม่ใช่จิต มันเกิดร่วมกันกับจิตนะ เมื่อมันเกิดร่วมกันกับจิต มันจึงเห็นจิตได้ ใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้เกิดร่วมจิต มันไม่เห็นสามารถที่จะเห็นจิตได้ ซึ่งโดยอาศัยสติตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสัมปชัญญะ แล้วก็เกิดจิตเข้าไปรับรู้อารมณ์นั้นด้วยกันนะ จิตไปรับรู้อารมณ์นั้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นสมาธิเกิดขึ้นได้จึงอาศัยสติ สติจึงเป็นเหตุเพื่อจะทำให้เกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นที่เราฝึกเนี่ย เราฝึกสมาธิใช่ไหม เราฝึกจิต เราฝึกสติ เราฝึกสติ สติจึงเป็นเหตุเพื่อจะให้เกิดสมาธินะ สมาธิเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย เวลามันมีการกระทบเนี่ย เราจะรู้ว่าเราจะมีสติหรือไม่มีสติ ถ้าเรามีสติเนี่ย สติตัวนี้มันจะทำหน้าที่เข้าไปรู้อารมณ์นั้น ระลึกอารมณ์นั้นก่อน ระลึกเอาความรู้สึกนั้นก่อนนะ เมื่อระลึกรู้เนี่ย สติเนี่ยจะทำหน้าที่กั้นเอาไว้ กั้นไม่ให้ใจของเราเนี่ยเผลอไปกับ คือเพลินไปกับอารมณ์นั้นนะ เขาเรียกว่าละนันทินั่นเองนะ จิตของเราจะไม่เข้าไปเสพอารมณ์นั้นนะ จิตของเราจะไม่ไปเสพอารมณ์นั้น เมื่อมีสติเข้าไปรู้อาการนั้น เข้าไปรู้เท่าทันอาการนั้น สติจะทำหน้าที่รู้ เวลามันกระทบเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาภายในใช่ไหม ไอ้ตัวสตินี่แหละจะเข้ามาดูอาการที่มันเกิดขึ้นภายในนะ เมื่อมันเกิดขึ้นภายในสติทำหน้าที่ตัดอารมณ์นั้นก่อน จิตของเรามันจึงจะเกิดการตั้งมั่น เราจะรู้ทันทีเลย ถ้าคนฝึกเนี่ยจะรู้ว่า อ๋อ สติมันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ สมาธิมันเป็นอย่างนี้เหรอ การตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์มันเป็นอย่างนี้เหรอ อันนี้เราจะเข้าใจเลยนะ เราจะเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝึกไม่ถึง หรือคนที่ไม่ฝึกเนี่ยไม่สามารถคิดเอาได้นะ เพราะฉะนั้นคำว่าสติกับคำว่าสมาธิเราต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ตัวเดียวกัน อย่างเราสวดมนต์เนี่ย สวดให้เป็นสมาธิเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นการฝึกเจริญสติ แต่สติตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดสมาธิ สมาธิเราจะรู้หรือรู้ว่ามีสมาธิหรือไม่มีสมาธิเราไปดูการกระทบกับอารมณ์ เราไปดูเวลาตาเราได้เห็นหูเราได้ยินกับสิ่งที่พอใจหรือไม่น่าพอใจ นั่นแหละเราจะเห็นว่าเรามีสมาธิหรือไม่มีสมาธิตรงนั้น นะแต่ที่เราฝึกเนี่ยเราฝึกสติ นะสมาธิจะเกิดหรือไม่เกิดก็ดูตรงที่มันกระทบกับอารมณ์ที่น่าพอใจกับไม่น่าพอใจนั่นแหละเราจะรู้ว่าเรามีสมาธิหรือไม่มีสมาธิเราไปดูตรงนั้น นะไม่ใช่ดูตรง หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ตัวนี้มันคือสตินะไอ้ตัวนี้มันคือสติ ไอ้ตัวที่มันไปกระทบกันแล้วมันเกิดความพอใจหรือไม่พอใจอันนั้นแหละเราจะรู้ว่าเรามีสมาธิหรือไม่มีสมาธิให้ไปดูตรงนั้น นะ ถ้าใจของเราตั้งมั่นได้ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ไม่หวั่นไหวกับความรู้สึกที่มันมากระทบได้อันนั้นแหละเขาจึงเรียกว่าสมาธิ ซึ่ง คนเราเนี่ยมันจะกระทบอยู่ตลอดเวลาถ้าสมมติว่าเป็นคนที่อยู่กับคนหมู่มากเนี่ยเราจะเห็นการกระทบของเห็นความรู้สึกของเราเนี่ยอยู่เรื่อยๆเห็นอยู่เนืองๆนะเห็นอยู่เนืองๆยิ่งเป็นคนขับรถเนี่ยนะ ยิ่งเห็นบ่อยนะยิ่งคนขับรถยิ่งเห็นบ่อยคนที่โกรธเนี่ยโกรธบ่อยคนชอบขี้โกรธเนี่ยจะเห็นอาการโกรธของตัวเองบ่อยๆคนที่มีราคะก็จะเห็นราคะของตนเองบ่อยๆนะเห็นราคะเห็นความกำหนัดของตนเองบ่อยๆคนที่หนักไปทางอารมณ์ไหนก็จะเห็นอารมณ์นั้นบ่อยๆนี่คือลักษณะของการฝึกสติ เนี่ยนี่คือสติสติจึงทำหน้าที่ระลึก สมาธิ ทำหน้าที่ ตั้งมั่นในอารมณ์ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์แล้วไม่ พูดไม่ทำนะไม่ปรุงแต่งไปตามอารมณ์นะนี่คือความหมายของว่าสติกับสมาธิสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ